สวัสดีครับ Kazz อยู่กับ Kazz Taste เด็กเจนแซบนะครับ ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับ category ตามภาพโจทย์ที่ 1 มาเลย
จงบอกชื่อและนามสกุลศิลปินดาราที่ท่านเห็น
โอ้ บูสหรัฐ มึงมักนามสกุลอะไร เดอะสตาร์เทียมปัน
แอนโทนิโอบราซิล โอ้ยโทนี่ชื่ออะไร บิสรี แอนโทนิโอบิสรี แอนโทนีบุสเลบุเออหนูแพ้ก็ได้หนูแพ้ก็ได้
ภูวินแซ่ตั้ง ภูวินแซ่ตั้งเหรอ ภูวินตั้งอะไรอ่ะ
ตั้งอะไรอ่ะตั้งศักดิ์ตั้งศักดิ์ยิ้มตั้งศักดิ์ยืน
เฮ้ยชาเลต ชาเลตวาสิตา วาสิตาบางกอกคานิกาค่ะ
นีน่า นีน่ายานิน
ไอ้พูดไปแล้ว
สิริยะ โอภายมาจร โอภาเสมาจรโอภาเสมายอน
หมดเวลาค่ะ
สุชาดาสอนพันธ์ค่ะ
No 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 challenge challenge
มันเป็นดวงพี่
No
ไม่ใช่นะคนหน้าเหมือนเฉย
โอ้โห พุทธชัยครับ แซ่เจียง ใช่ปะ พุทธิชัย พุทธิชัย อ๋อ รวยฟูฟัน
เกียดอะไรไม่ใช่หรอ
อ๋อ รวยฟูพันเฮ้ย รวยฟูพันแน่นอน แน่นอน พฤทธิชัย รวยฟูพันเราเรียนด้วยกัน
กดกระดิ่งนี่
ปัณวิทย์
มึงชื่อปัณวิทย์เหรอ
ปัณวิทย์ สิริ
ดูไม่เหมือนโอเ
ลาวิทย์ โอเบ MBO
มันไม่ได้อยู่ MBO ด้วยซ้ำ
อาจจะจำผิดนิดหน่อย
พี่มีเหลือ2ข้อ มีใครอยากท้าชิงไหมพี่ให้ข้อนี้2คะแนน
ใครท้าชิง2คนไป
เมื่อกี้ใครยังไม่ได้
พี่ต่างพี่เอิงชื่ออะไรอ่ะ
ไม่มีใครได้เลย
ผมได้คะแนนใช่ปะเมื่อกี้ตอบถูกใช่ปะแล้วถ้าตอบไม่ได้โดนหักคะแนนไหม
แต่ถ้าแพ้ก็คือโดนหักกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่
ก็ติดลบไปเลย
อ่ะบูมมา
ถ้าคุณตอบได้คุณได้2คะแนนถ้าคุณตอบผิดติดลบ
มา ลองดู
นะ1 2 3
ตาอู ตาอูออฟโรดอ่ะตาอูอ่ะตาอูอะไรอ่ะ ตาอูละลายตาอู
ต่อได้ต่อได้
ตาอูพิทยา พิทยา
ต้าอูพิทยาแซ่ตั้ง เอ้า
แซ่ช่วยแซ่
แซ่ตัว
แซ่หัว รู้แล้วรู้แล้ว
แซ่ช่วยแซ่
พิทยาแซ่ตวง
ฮะแซ่อัวแซ่สวง แซ่ช่วงช่วงแซ่ช่วงพิทยาแซ่ช่วง ช่วงพิทยาแซ่ช่วง
พิทยาแช่แช่เอ้ยแซ่ชวง
พิทยาแซ่ชวง
แซ่ชวง
แซ่ชวง แซ่ชวง ไม่
ไม่เอาผมอะ ออกมาตอบพวกเลย
อ่ะต้าอูพิทยาแซ่ชวง ชัวร์ พี่พูดออกมาเลยก็ได้
ข้อนี้ก็
มีใครตอบบ้าง
ชัวร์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 
ยกมือยกมือยกมือเลยไอแอนโทนี ยกมือเลย
ตอบทุกคนเลยตอบทุกคนเลย
ใครตอบไม่พี่
พี่มีเหลือ2ข้อ มีใครอยากท้าชิงไหมพี่ให้ข้อนี้
คืออะไรอ่ะ ผมรู้แล้วออฟรถนามสกุลอะไรพี่ต้าอู่นามสกุลนั้นครับ จินได้หนึ่งก็